มาครับอยู่กับเกมเศรษฐีไต่แรงกันต่อดีกว่าวะ719นะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะได้สัก800ไหม มาเดี๋ยวจะขึ้นสักหน่อย2ตาต้องชนะว่ะ <laughs>
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน เลือกการ์ดเลย
2 4
ฉันได้เล่นคนที่สอง
โอ้โห โอ้โห 11M แย่แล้ว
9
เราเปิด11เลยไหม
ตาฉันแล้ว
เปิด11เลยดีกว่านะครับ
11
ร้านค้าไม่มีอะไรดีเลยอะนอกจากอัพแลนด์มาร์ค
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
กับเฮ้ยเราสร้างแม่งโคตรถูก ซื้อต่อก็ถูกเฮ้ยไม่แย่ไม่แย่เสมอไปนะครับแต่มีโลน่าเนาะ
Double 2
เริ่มแย่แล้ว โดนยึดแล้วครับ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
แล้วเหมือนว่าเขาจะเล็งลาย2ไว้ด้วยนะเนี่ย อย่างนี้โดนลาย2แน่นอน
3
<laughs> ชาร์จเลยลาย 2ขอ10ก่อนแล้วกัน
ตาฉันแล้ว 10
ไม่เบิ้ลด้วยแล้วก็ 5
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
มัน5มัน แบบ5
3
โอเค
การ์ดดวง
อัพแลนด์มาร์กว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราไป2 ถึง 7ไป 5 ก็ได้ว่ะ
ตาฉันแล้ว 5
5ดีกว่านะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ลงที่อังกฤษเลย มี8 2 ถึง 7 2 7ก็ได้นะเนี่ย เบียร์ทิเซ่แหละ เบียร์ทิเซ่ลง8ปุ๊ดไปนี่ แพ้แหละ
Double 10
เฮ้ยไม่เอาว่ะ เฮ้ยแต่มีวัตสันไปอยู่นะ วัตสันโดดได้นะ แต่เขาไม่ใช้ครับใช้เป็นไดอาน่าแทน โอ้ยากเก
สร้างแลนด์มาร์ค
ินเกมเนี้ยนะ โอ้ยากจัดเลย
9
ไงดีวะเนี่ยแล้วเรามี8ต้องภาวนาให้มันเบิ้ลน่ะ นิโคมาแล้ววัตสันมาแล้วการ์ดเรายัง
ตาฉันแล้ว 8
จริงๆแล้วใช้7ถึง12แล้วก็ลง บล็อกนี้ได้นะ อีกฝั่งหนึ่งเขาวิ่ง3รอบแล้วครับใช้นิโคแล้ว 129M แม่งอย่างเยอะเลยเงินเดือนครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ต่อรอบแม่งโคตรเยอะ
8
เบียทิเซ่2ใช่ไหม ปึ๊บเอาถ้าลงตรงนี้นะเบียทิเซ่2โอ้โหจบเลย
ตาฉันแล้ว
ไม่ตอนนี้เราจบเลยนะครับโอกาสที่จะรอด
การ์ดดวง เก็บการ์ด
ตาฉันแล้ว
น่าจะพอมีหวังอยู่นะ เพราะว่าไม่ว่ายังไงผมว่า
เลือกบล็อกที่ต้องการได้
นี่เลย
กระโดด 9
เลย
ไม่ว่ายังไงเขาต้องใช้เบียทิเซ่อยู่แล้วอะ
ใช้การ์ดป้องกันใช้การ์ดป้องกัน ซื้อต่อสำเร็จ
หรือว่าเขาจะใช้วัสันโดดก่อนแล้วก็บินมาตรงนี้ไอ้นี่เลยเหรอ ยังไงอะ นั่นไงต้องใช้เบียทิเซ่ถ้าเขายืนอยู่ตรง นี้นะมันจะ เบียทิเซ่ไอ้นี่แล้วก็ยังไงเราก็แพ้ถ้าได้2อ่ะเห็นปะอีกฝั่งหนึ่งเขามี10ในมือเว้ย น่าจะมันยึดตรงเรานี่แหละ
Yes
โอ้ เราต้องใช้นิโคอ่ะ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ต้องบังคับเว้ย
ตาฉันแล้ว
บังคับวิ่งอ่ะ2 ถึง 7ได้อยู่นะ ไม่มีนิโคนี่คือยุ่งมาก300 กว่า M 43M
ไม่นะ ซื้อต่อสำเร็จ
โอ้โหคง ไม่
ตาฉันแล้ว
ไหวเหรอวะเนี่ย
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย2
กระโดด
ถ้าจะขึ้นไปสงสัยของต้อง support ด้วยปะ เนี่ยของแบบนี้ขึ้นได้อยู่แล้วนะ น่าจะได้แหละแต่ว่าเราไม่ได้เล่นบ่อย <laughs> โอเค มา ไดอาน่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ใช้เฟดเหรอ ใช้เฟดกด8อย่างเงี้ยเหรอ
Double 8
ใช้เฟดมาลายแรกแล้วกด8ได้ไหม ได้ดิ ไม่ได้มันต้องได้สิวะ วัดสันแล้วครับวัดสันลง นี่เลยอ่ะผมว่าลงเนี่ย แล้วก็มายึดอีกแล้ว มาอีกแล้วครับท่าน แล้วเบียร์ทิเซ่จะมาแล้วด้วย
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
โอ้
ตาฉันแล้ว
โอเค ใช้เฟสก่อนแล้วกันนะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
มารายแรกนะครับ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
32M ลาย3ก็ได้
การ์ดดวง
นี่เราเสี่ยงมากเลยนะเนี่ย
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
แล้วก็เสี่ยงเบิ้ล8ด้วย
ตาฉันแล้ว
เพื่อที่จะ โอเค
8
ถ้าเขามี2มีนี่ก็คือโอ้โห
การ์ดดวง
นี่โชคช่วยนะเนี่ย
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลย
ว่านะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
มาตรงนี้แหละนะครับ ปลอดภัยสุดแล้ว
ไม่นะ
ต่อไปค่อย
ซื้อต่อสำเร็จ
กดนางฟ้าปะ กดนางฟ้า กด11โอเค work อยู่นะครับ
การ์ดดวง
เดี๋ยวเขาไอ้นี่แหละเบียร์ทิเซ่แหละ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
อ่ะ
การ์ดดวง
โอ้โหแต่แม่ง
เก็บตาฉันแล้ว 11
4 5 6 7อ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยยังกดไม่อยาก ยังไม่อยากกดไอใบนี่ใบเชิญเลยอะ จะกดวัดสันก่อนก็อะไรอยู่ กดวัดสันก่อนก็ได้นะ แล้วก็ค่อยกดบัตรเชิญ หรือไม่ก็ มีวิธีเดียวอะคือกดวัดสัน
11
หรือไม่ก็ทอย7ไปก่อนเหรอ โอ้เอาอีกแล้ว
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
<laughs>
ตาฉันแล้ว
ผมว่าเกมเนี้ย เราชนะยากแหละ ชนะได้ไหมวะเนี่ย
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ถ้าเราจะกด ไปกดไปเหยียบเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ใช้การ์ดป้องกันไหมการ์ดป้องกัน
จะได้โล่งๆหน่อย แล้วก็กด7ถึง9โอ้แต่เล่นยากจริง แต่อย่างน้อยเราว่ากันลาย2ได้อะแล้วลาย4กำลังจะโดนอีกแล้วอะ ฝั่งใช้นิโคแล้ววิ่งไป 129M ว่ะ สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค double 8
เบิ้ล8
สุดยอด
สุดยอด ซื้อต่อ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
แล้วกดวัดสันเรียบร้อยนะครับ โอ้โห จบเกม เอา
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค คือเราใกล้แพ้นะครับแต่ยังไม่แพ้ แต่มันก็เหมือนจะแพ้แล้วอ่ะมันก็คือแพ้แล้วอ่ะสภาพอย่างนี้นะครับ ถ้ารอดได้นี่ก็อัศจรรย์แล้วเนี่ย โอ้โห
ตาฉันแล้ว 9
ปาฏิหาริย์ไม่มีอยู่จริงนะครับ
การ์ดดวง
เฮ้ย
เลือกบล็อกที่จะซื้อต่อฝ่ายตรงข้ามเลย
เอาวะ
ซื้อต่อสำเร็จ
มันจะไปได้อะไรเยอะแยะนะ มันจะได้อะไรเยอะแยะต่อไปแล้วก็กดได้แค่นิโคแค่นั้นนะแล้วก็กด7จบแล้วอีกฝ่ายหนึ่งกดเบียร์ทิเซ่กดวสันต์จบเกมแล้วนะครับโอ้โหนี่ไงอุ้ย6ดาวด้วย เพราะว่าอีเวนต์นี้มันมีเบียร์ทิเซ่เนาะ
Double 6
เรียบร้อยนะครับ 18แต้ม
Yes
เกมแรกก็ ดูท่าแรงจะไม่ได้ขึ้นนะครับ
ถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
เรียบร้อยมาอยู่กับอีกเกมหนึ่งดีกว่าครับ เกมสุดท้าย ของวันนี้มา
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
คนไหน 11กับ2
เลือกการ์ดเลย เย้ ได้เล่นคนแรก เล่นเลย
โอ้โหเล็กซี่ว่ะแต่กันได้หมดเลยนะอุ้ยแต่คงจะกันไม่ได้ทุกอย่างอ่ะ
ตาฉันแล้ว
กด5ตอนเริ่ม
5
กด7ถึง9ต่อไป โอเคกด6ก็ได้นะ
9
9ว่ะ ขึ้นไม่ได้นะฮะ
ตาฉันแล้ว8
โอเคอยู่ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ไปถึงแรง8 6
8
โอเค
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยมาแล้วว่ะเกมนี้ประธานให้เราชนะแน่นอนนะครับ
Double 8 ตาฉันแล้ว
ถ้าเบิ้ล6 อีกทีนึงนี่คือชนะแล้ว
6
โอ้โหยัง
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ไม่ขาดยังไม่ขาด กด11ได้นะกด11ได้คูณ2แล้วนะครับค่อนข้างเร็ว เกมนี้เร็วแล้วแน่นอนครับอีกฝ่ายตามไม่ทันแน่
10
10เฮ้ย เรากดนางฟ้าได้แล้วนะกัน Xnet อย่างเดียวพอ ส่วนเล็กซี่นี่คือปล่อยก็ได้นะ เฮ้ย อุ้ยสูงสุด2 อาคาร
ตาฉันแล้ว
โอ้โห2อาคารด้วย
การ์ดดวง เก็บตาฉันแล้ว
อุ้ย แรงเหมือนกันนั่นน่ะ
11
2อาคารเนี่ย
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
แย่แล้วนะครับ 2อาคารถือว่าแบบ หรือว่าเราต้องเน้นสร้างแลนด์มาร์ควะ
Double 12
โอ้มายึดก่อนนะครับ
สุดยอด
แล้วก็ใช้เล็กซี่ป่ะแต่ว่า ผมว่าเขายังไม่น่าใช้อะไม่คุ้มเว้ย
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ใช้นิโคดีกว่านะครับ ใช้ไดอาน่าว่ะเขากะจะสุ่มให้ได้รายหนึ่งเลยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหแล้วผมจะกันไดอาน่ายังไงวะเนี่ย ไอ้บัตรเชิญเนี่ย ไม่มีสลับมือด้วยครับ
7
โหแม่งยึดไม่พักเลยว่ะ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะตาฉันแล้ว
โอเคมี7อยู่นะ ใช้นิโคครับ ในการวิ่ง แต่จริงๆเราควรล่อให้เขาใช้ Access ก่อนเว้ย
ใช้การ์ดป้องกันไหม
เขาใช้ Access เราใช้นางฟ้า
ซื้อต่อสำเร็จ
ได้นะผมว่า แล้วเราก็นี่เลยครับ
ตาฉันแล้ว
กด เฟดเลย
7ใช้การ์ดป้องกันไหม
ผมจะใช้การป้องกันแน่นอน
ซื้อต่อสำเร็จ
มาแล้วกดมาเลย ไม่กดว่ะ
7
ผมไม่ใช้นะ ไม่ใช้ไม่ใช้7 ถึง 12เหรอ
ตาฉันแล้ว
เอาวะ ก็เอาดินี่แหละ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย 9
แล้วผมจะใช้การป้องกันนะถ้าเขาจะใช้อะไรตอนเนี้ย ใช้แน่นอนนะครับ แล้วเราก็หยิบการป้องกันมารอบหน้าเฮ้ย แล้วยังฉีกคือไม่ใช้ครับ เฮ้ยเขาไม่ใช้หรอ ไม่ใช้อะไรเลยนะ วิ่งดื้อๆเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
วิ่งดื้อๆแบบนี้ไม่ดีแน่นอนสำหรับฝ่ายเขา
Double 8
อุ้ย แล้วเบิ้ลด้วยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลด้วยแล้วไม่กดด้วย เอายังไง ถ้าใช้ Access ผมจะไม่กันนะ
10
โอเค เหมือนเราก็จะใช้ไม่ได้ปะเราใช้ได้แค่
สุดยอด
โอเคร้านค้ามี
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ ตาฉันแล้ว
โอเคใช้เฟสดีกว่านะครับ มารายที่4นะ ขยับมานิดเดียวพอ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ตรงนี้แล้วกัน ขยับรายหนึ่งดีกว่า
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
ซื้อต่อเก
การ์ดดวง
น ซื้อต่อวะ
เลือกบล็อกที่จะซื้อต่อฝั่งตรงข้ามเลยสำเร็จ
แล้วเกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่านะครับ 8แต้ม
ตาฉันแล้ว3
ต้องมีใช้บ้างแหละ จะเจอไอ้นี่แล้วนะ ใช้มา โอ้โห แล้วไดอาน่า เพื่อกลัวนางฟ้าเราเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ย ไอใบนี้แม่ง ไอ้นี่หลายใบแล้ว
11
ไม่ใช้แบบจริงจังเลยวะ แบบไม่ใช้เลยอ่ะ
การ์ดดวง ตาฉันแล้ว
วัดสันแล้วกัน
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
อย่างน้อยผมจะไม่ให้เขาคูณนะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
2 ถึง 7
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
กระโดด 2
อ่ะ ผมว่าเขาพลาดแหละตอนเนี้ย
Double 4
เฮ้ย คือ <laughs> มีการ์ดแต่ไม่ใช้ คือผมเข้าใจนะว่าเขาไอ้นี่นางฟ้าผมไว้ แต่คือแบบมันจะ
Double 4
โอ้ยเก
การ์ดดวง
ิน เกินไปหรือเปล่านะครับ นั่นแหละ สร้างตรงนั้น ผมว่าเขาไม่ใช้อีกอะ หรือว่าใช้แล้ว เก็บไว้ทำไมอะ
Double 4
อ้าว อย่างนี้ก็แพ้ ผมบอกให้
ตาฉันแล้ว
อย่างนี้ก็แพ้เลยนะครับ ไม่รอดแล้ว ไปไม่รอดแน่นอน มา โดน 97M
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห เอ้ย แต่เขาไอ้นี่เยอะกว่าวะ
ตาฉันแล้ว
ทรัพย์สินเขาเยอะกว่านะครับ
10
10 10 ถึง 12 ได้อยู่ จะ triple แล้วนะครับ ออกมา
4หนีจากเกาะร้างสำเร็จ
โอเค
Yes
แล้วก็มีนิโคนะ ที่สามารถกดได้
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ตาฉันแล้ว Double 12
นั่นแหละ 12
เที่ยวทางรถไฟ เลือกบล็อกเลือกต้องการได้เลยใช้เลย
นี่เลย อยากได้ได้ไปเลยนะครับ เอาไปเลย ไม่อยากได้แล้วนะครับ และเรากดเฟสก็ชนะแล้วนะ เขากดนิโคแล้วครับ กดนิโคแล้ว แล้วตัวโจมตี2ตัวคือไม่กดเลย คือโจมตี2ตัวมันกดสลับกันได้อะ ยังไงเราก็ต้องเลือกใช้สักตัวหนึ่งอะนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หรือไม่ก็กดแค่แบบไอ้นี่ก็ได้นะครับ แต่เขาไม่กดนะ
Double 2
เฮ้ยเราดูดิแล้วลูกเต๋ามึงได้มัน
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> กดยัง ใช้ตอนนี้ก็คือไม่ทันแล้วอะ
9
เรียบร้อยครับ สุ่มดวงเอา
การ์ดดวง
เรียบร้อยครับแพ้15 แต้ม แล้วโดนผมลาย victory ลาย1 ไปครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
คำเตือนใกล้แพ้แล้วนะครับ หมายถึงฝั่งเขาอะไม่ต้องมาเตือนเราอะเอาดิ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เตือนทำไมไม่ต้องมาเตือน
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
ไม่ต้องมาเตือน ไม่ต้องมาเตือนอ่ะ ซื้อต่ออ่ะเลือกไปแต่มันไม่มีอะไรให้ซื้อนะครับ
การ์ดดวง ตาฉันแล้ว
นี่ไงแล้วก็กด 12 ปิดเกมไปครับ
Double 12
โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด3ให้ผมด้วย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เรียบร้อยนะไลฟ์ victory สวัสดีครับ